ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อืม เป็นทรงโลงเสียงเหลงทุกคนเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศเป็นจังไดเนาะ บรรยากาศหรือว่าอาการมันพี่น้องจะเป็นซึงซึงซึมซึม มันเป็นอาการหยังล่ะวะพี่น้อง เป็นอาการเมาค้างว่าซั่นซะ กินเนี่ยสมๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆจักบาทได้เนาะทุกคนเนาะ เอาก็สี ไปปิด ประตูหน้าพามก่อน อืมบรรยากาศตอนแดดสวยๆแดดบ่ายๆท่านผู้ชม อืม พบกับข้าพเจ้าคือเก่าคือเดิมก็ส่องเบาลอนซื้อแนวเหมือนพี่น้อง ต้นอันนี้ก็สะบัด สูงยาวขาวดวดพี่น้องเอ้ย ต้นคริสต์มาสต้นอีหยังนี่แหละ ฮะ เอากระสิ ปิดประตูฟาร์ม เปิดเห็ดปังงางอยู่ หัวเห็นไผเพิ่นเอายังมาถิ่มอยู่หันพี่น้อง มาอยู่นี่ ฮะ เห็นลายมือเลี้ยวไปเนี่ยมันหยังปราสาท หรือว่าที่เขามาลือถิ่มหรือหยังนะแบบ เป็นอย่าง เอ่อศาลพระภูมิเก่า เอามาถิ่มมาวางไว้หั่นนะเลี้ยวไปเหลืองๆขึ้นมาเป็นหยังซั่นดอก ทายสบายดีสุขุสุคนเด้ อย่างเขามา ปีใหม่เต็มๆแล้วพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมทำงานคือเก่า อืม ก็จะเป็นวันหยุด แต่หลายท่านหลายคนอยู่เนาะในช่วงปีใหม่ยังอุ่นๆอยู่เลย ปิดเอาสู่ข้องไว้ มัดไว้ อ่า คนนอกบ่ให้เข้าคนในบ่ให้ออกเพิ่นว่าซั่น โอ้กระเดาพี่น้องเอ้ย กกระเดา กกกระเดาใบหล่นใบคูแหละ เนาะหลายพื้นที่ก็ได้กินผักกระเดาหนาแรงเลยทุกคนนี่ทั้งพี่ยัง แต่กาเริ่มแล้วแหละใบหล่นแล้ว โอเค <coughs> โอ้ยก็แม่นพลาด ย่างมือห้องกับบานมาหาแนวกินกับพี่น้องเลย เป็นสูงโลงเชียงเลง หลายพื้นที่ก็อากาศคือสีร้อนเนาะทุกคนเนาะ เริ่มร้อนแล้วบาด ปีใหม่ก็เหมาะสมอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศเมื่อคืนเขาดาวอากาศบ่หนาว หลังจากที่บ่หนาวมาหลายมื้อ ติ้วติ้ว ติ้วก็ติ้ว ก็เว้านกเขา ก็เว้านกเขา ก็เว้าก็เว้า น้องกล้วยไม้น้องแม่ได้นาง ฮะ กินบ่เขา กินบ่เขา ไอ้ กินปลาดุกกันเนี่ยไป เศษ เตาหมูกระทงหมูกระทะ ยังไม่ได้ไปส่งเขาเจ้าอยู่ นี่ แค่หรือว่าเวทีเขาดาวเมื่อคืน เออเออ เจ๊ก็เด้อบัด ฮะ พยายามมันมาปะคือปลโลลำโล เออ กอกหานใช่น่ะ หานเบิดบ่ แล้วสร้างว่าเนี่ย หาอะไรกินก่อนบ้านเนี่ย ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกต้องทำน้ำจิ้มน้ำแจ่วก่อน ฮะ
บอกสามสี่ตันคุณ
โอ้สิบอกไว้เนาะ จากว่า กอกไปใช้
ก็ไกลเหรอก็
เฮ้ย เขามากอกเองเขาได้ ว่าบอก เก็บพริกสด สามสี่ตันติ สามสี่ตันประมาณห้าสิบกระทุงหมดแล้ว เออเนาะงานสิเข้าบ่บาดนะ มักนาวคนนี้ กินกันเลยบัดหาแนวกินก่อน อะไรพริกสด